มาแล้วถึงเวลาทำปากอัปเกรดกันครับผม ก็วัตถุดิบที่ใช้นี่ก็จะมี เดี๋ยวหา เอ็น พี ซี กัน อัปเกรด แล้วก็ปรับแต่งด้วย Silver Wire อ่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีโอลิหนึ่งร้อย อีลูหนึ่งร้อยมะละกอสิบ แล้วก็ไวเบห้าร้อย กับเงินอีก สิบห้า เอ็ม ครับผม rate สำเร็จเนี่ยคือ ยี่สิบ เปอร์นะครับ ที่เผลอโอ้ย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ นี่เลย Pay to Win Top Up เติมโคตรถูก เติมโคตรไว เติมโคตรง่าย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมหลากหลายให้เลือกครับ เล่นเกมไหนอยู่เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และที่สำคัญเวลาเติมเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ M A R G เพื่อสนับสนุนไอ้ใจด้วยครับ เอาไว้เติมไข่นะทุกคน เอ้า ไปลุยกันต่อ อ่ะ ระหว่างรอเงินเข้านะครับ ระหว่างรอ point เข้า เจ้าไอ้ปากนี้เนี่ย มันจะให้ Max เอช พี สองเปอร์นะครับ แล้วก็ เท่านี้เลย กันคนกันไม่ใช่กันคน กัน damage monster ทุกประเภท ห้า เปอร์ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอามาอัปเกรดนะครับ อ่ะ อัปเกรดปุ๊บ จากตอนแรกเนี่ยเลือดสองเปอร์นะครับ เราจะได้เพิ่มมาอีกสามเปอร์ เป็นห้าเปอร์ แล้วเราก็จะได้เลือดเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ทีนี้เนี่ย เพราะอะไรเราถึงต้องมาอัปเกรดนะครับ คือไอ้เซตนี้เนี่ย มันจะดีตรงที่กันคนที่หูครับ ห้า เปอร์ หนึ่ง กับ สอง แล้วก็ถ้าใส่คู่กันเนี่ย ได้อีก สาม เปอร์ รวมเป็น ห้า เปอร์ครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันจะได้ เอ็ม เดฟ ได้อะไรกัน ได้เลือดอีก สาม เปอร์ เอ็ม เดฟ อีก สาม รวม N เอ็ม เดฟ ห้า อะไรประมาณนี้ครับ คือมันมันสมควรจะทำณ patch ปัจจุบันอะที่มันตุ้มต้ามอะโอเคเข้าแล้ว เราเหลือมะละกออีก สามลูกพอดี พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย ขอให้มันติดที่เธอ ขอร้อง หนึ่งสองสามฮึบ โอ้ยเสร็จ เชี่ย แล้วกูมาไง อ่ะ หลังจากใส่ครบชุดนะครับ ฝากมูลไลท์กลับไปเรียบร้อย ตอนนี้ เอ็ม เดฟ อยู่ที่ หกสิบสาม ครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าตอนแรกนี้ ห้าสิบ กว่าๆ ติดนู่นติดนี่เต็มไปหมดเลย แต่ว่าพอใส่ครบเซตปุ๊บก็ได้อยู่ เอ็ม เดฟ มันมาจากอันนี้หนึ่ง แล้วก็เพิ่มจากตรงนี้มาอีก ห้า แต่มันเพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ อันนี้คือเซตแรกนะครับ ตอนแรกเนี่ย เซตแรกเนี่ยเลือด หกหมื่นเก้าพัน โดยจะมีกันคน สาม เปอร์ แล้วก็เลือด แปดร้อย นะครับ จาก Imperial Glory แต่พอเปลี่ยนมาเป็นเซตหูปากใหม่ปุ๊บ อื้อหือ เพิ่มมาเท่าไหร่วะน่ะ ห้าพันป่ะ ตึงจัด อ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้ ตอนอัดคลิปนี้นึกว่าจะสงครามยืดเยื้อนะครับ ทำใจเผื่อไว้แล้วซื้อเงิน M มา ร้อย เอ็ม สรุปไม่ได้ใช้ ก็ถือว่าโชคดีไปครับ แต่ว่ามันจะมีนิสัยเสียของผมอยู่อย่างหนึ่ง แม่งเหลือ point ไม่ได้เลย อ่ะ สักหน่อย น้ำหยดลงหินทุกวัน หินบอกหนาว ไป หนาวจริง อะไรวะน่ะ โอเค ทำของมาแล้วก็ถึงเวลาใช้จริงครับ มา Guildwar กันดีกว่า วันนี้เนี่ยเป็นบ้านกิจกรรมนะครับ แจกมูลแจกอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง โดยจะแจกแค่เมืองพอนเทล่าเท่านั้นครับ เมืองอื่นไม่ได้ แต่ก่อนจะไปมันกันเนี่ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้ แค่นี้ก็ถือว่าช่วย support กันมากแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมป๊อปคอร์นเตรียมน้ำละ ลุยกันเลย
เราไม่มาสองลูกเลย
ไป ไป
มาจ่อมาจ่อมาจ่อชั้นสาม
เอ้ย เข้าหินมา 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 ตีอยู่ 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 ตีอยู่
มันมั่วอยู่
เข้ามาหินนี่กูปลาอยู่ในหิน
ตีอยู่ ตีอยู่ เข้ามาที เข้ามาที
กูเจอหัวไวโซเฮ้ยฟินิกดึงฟินิกดึงฟินิกดึงทางขวา
ไอ้ฟินิกดึงขวา
ด่วนด่วนด่วนเคลียร์ฟินิกก่อนเคลียร์ฟินิกก่อนเคลียร์ฟินิกก่อนฟังกูเคลียร์ฟินิกก่อนเคลียร์เคลียร์เคลียร์ฟินิกก่อนกูต่อยเสร็จแล้วกูต่อยเสร็จแล้วเคลียร์ฟินิกลงหินแล้วตีหินฟังกูเคลียร์ที่สุดแล้วตีหินใครตีหินได้ตีหินไม่ต้อง damage ใครตีหินได้ตีหินใครตีหินได้ตีหิน
ไปกูตีหินแล้ว
ใครตีหินได้ตีหินด้วย
พี่ปา
เคลียร์ไปแล้วตีหินเคลียร์ไปแล้วตีหินฟังกูเคลียร์ในหินได้หมดแล้วตีหินเคลียร์ในหินได้หมดแล้วตีหิน
ตีอยู่ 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 ตีอยู่
อุ้ยอุดฆ่ามันฆ่ามันอีเหี้ยไบโอตายแล้วไบโอตายแล้ว
แกดอนหน่อย
โอ้โห ไอ้เหี้ยโดนดอนว่ะ
มันตีหินอยู่นะ
ตีอยู่ ยังตีอยู่ ยังตีอยู่
เฮียสองคน
เคลียร์หินหน่อยช่ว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 ยเคลียร์หน่อย
ช่วยด้วยมีไบโอ
คนล่างเรียกคนล่างเรียกได้บ้าง
ไอ้เหี้ยฟินิกเต็มเลย
วัด
แตกแน่ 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 ไม่ต้องเรียก
แต่เราไม่ไม่ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเรียกนะอย่าเพิ่งเรียกนะมึงมึงไม่ทันแล้วเว้ย
ตีอยู่ ตีอยู่ แตกแน่ แตกแน่
ใส่เอาดิ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ฟินิกได้ว่ะจบ
เจ็ดแม่ออกออกวับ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 แล้วเดินลงล่างออกวับไปแล้วเดินลงล่างฆ่าบีเอสตัวนี้ดิเดินลงล่างเดินลงล่างประกบฟีฟินิกเดินลงล่างแล้ววนขึ้นบนลงล่างแล้ววนขึ้นบนขวา
เอ้ย ปิด ปิด ปิดจุดเกิดมันได้ปะ
มันปิดจุดเกิดได้นิดนึงฆ่าจุดเกิดแล้วค่อยๆเดินค่อยๆเดินเข้าโคล่าโดดเข้าไปปัดธงข้างในดิ
เฮ้ย
ถ่ายแถบให้ถ่ายแถบให้โคล่าหน่อยถ่ายแถบให้ให้โคล่าหน่อยถ่ายแถบให้โคล่าหน่อย
ตายไปแล้ว
ถ่ายแถบให้โคล่าหน่อยเดินเดินขวาเดินขวามันตายเยอะเพื่อนทิ้งเลยทิ้งลงธงมาเดินขวา
โหเดินไม่ได้เยอะไอ้เหี้ย
ฝั่งซ้ายเยอะมันเติมเยอะแล้วนะ
มันเติมมาพร้อมกันเลยโหตาย
เอ้ยลงขวามันเติมไม่ได้แล้วนะ
แล้วทำไมเราไม่วิ่งเข้าหินแต่วะ
มันโลกีใส่ว่ะ
ต้องถ่ายแถบก่อนต้องถ่ายแถบก่อน
ออก แถบเหรอ
เติมมาเติมมาเติมมาใช่มันมันมันต้องถ่ายแถบสามช่อง
โดนต่อยนะ
ไปจอ
ต่อยไม่ได้
สามสองหนึ่งเข้าเข้า เข้าแล้ววิ่งขวาบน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 เดี๋ยวมันตามเองเราวิ่งขวาบนขึ้นขึ้นขึ้นไปข้างบน
ถ่ายแถบให้แล้วถ่ายแถบให้แล้วเอ้ยแถบหมดแถบหมด
สแปมโลกี้สแปมโลกี้สแปมโลกี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อยเสกให้
ทนายตายไปแล้ว
คนละเรียนได้ปะ
ไบโอตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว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 ถ่ายแถบให้ถ่ายแถบให้
มันตายมันตายเดินเดินเดินขึ้นขวาบนแล้วออกออกซ้ายมันออกซ้ายมาเราต้องวนเข้าหินเพื่อน
แต่ไปปลายโอ
เอ้ยถ่ายแถบให้อยู่ถ่ายแถบให้อยู่มามาหน่อยวิ่งจากซ้ายวิ่งจากซ้าย
เราต้องวนเข้าหิน
แถบแถบถึงหินแล้วนะถ่ายแถบให้ถึงหินแล้วนะ
แม่โดนฟาดทีเดียวตาย
ตายอะไร
ไอปลามันไม่ถึงมันหรอไอไบโอ
ตายตาย
แถบแถบไม่มีแล้วนะถึงหินเลยถึงหินเลยถึงหินเลย
ขวาบนน่าจะกระชากได้นะเมื่อกี้
เราพร้อมใจชาวไหมล่ะ
ออกเริ่มที่อะไร
โอ้ยเฮีย
รอให้มีคอย
แรงยังไว้สัตว์
เราเรามีคอยเราฝั่งสี่เก้า
เติมจุดเดิม
ตอนนี้มึงตายหมดแล้วใช่ไหมถ้าตายหมดแล้วจอดที่เดิม
เอ้ยผมผมเข้าหินมาแล้วผมเข้าหินมาแล้วอยู่อยู่กับไวโซอยู่กับไวโซอยู่กับไวโซ
ใจไปเลย
กดทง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 ปิดดาเมจหลังวับปิดดาเมจหลังวับแล้วไปฆ่าหัวโดนมันถ่ายแท็บมาถ่ายแท็บมาถ่ายแท็บไปหาหัวโดนมันหาหัวโดนมันถ่ายแท็บหน่อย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 ปิดดาเมจหลังวับไว้ปิดปิดปิดดาเมจหลังวับไว้ปิดดาเมจหลังวับไว้แล้วไปตีหิน
ไม่มีแชมป์ที่หินแล้วไม่มีแชมป์ที่หินแล้วก็ปิดหน้าวาร์ป
ถ่ายแถบให้แล้วถ่ายแถบให้แล้วถ่ายแถบให้แล้ว
ไปนี่ปิดดาเมจหลังวับหน่อยปิดดาเมจหลังวับหน่อย
ไว้ไว้
ตีหินไปปิดดาเมจหลังวับไว้ดาเมจหลังวับมันจะถึงห้าแถบให้
มีนะจ๊ะมีนะจ๊ะ
แถบตายแถบตาย
หลังว้าเราปิดอันหนึ่ง
ตีหินอยู่ตีหินอยู่ตีหินอยู่
ปิดดาเมจหลังวับใครตีหินได้ตีหน่อยเอ็นใครตีหินได้มาช่วยตีหินหน่อยต้องมาตีหินต้องมาตีหินมันติดไว้โตมันมาไม่ได้แล้วใครแถบแถบแล้ว
ช้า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 มันยังมี
ตีไปตีไปเคลียร์ดาเมจหลังวับไปเยอะสุดเคลียร์ดาเมจหลังวับไปเยอะสุด
ไวโซเข้ามาช่วยแล้ว
แตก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 
มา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 
ใหญ่แอดมาแล้ว
ไอ้ทะลักทะลัก
มันโค้
ได้ไหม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 
ไม่เยอะไม่เยอะมันตีเดียวตีเดียวตีเดียวเออตัด
กลับไปกันที่เดิมน้องๆชั้นสามอ่ะน้องน้อง
เอ้ยวันเต้นเรียกซ้ายวันเต้นเรียกซ้ายวันเต้นเรียกซ้าย
ไหนอะซ้ายตรงไหนอะ
ซ้ายซ้ายซ้ายหอคอยซ้ายหอคอยซ้าย
เรียกแล้วเรียกแล้ว
ไปไปน้องน้อง
มามาขึ้นไปอยู่ปลาแล้วปลาอยู่ปลาอยู่
เอ้ยปั่นปั่นปั่นหายขึ้นกิวแล้ว
เลยมีอะไรเลยมีอะไรเลย
ว่าว่ะแลนมาแลนนี่
ข้ามเลยที่แม่ก่อนนั่นโดนโลกี
แลนขึ้นไปหน่อยแลนขึ้นไปหน่อย
เอ้ยมีแอดไปปั่นแล้ว
ไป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 กลับประจำที่กลับประจำที่ปล่อยเลยปล่อยเลยที่เหลือปล่อยเลย
ไปไป
อะไร อะไร
ไปไปไปกลับไปหน้าวาร์ปกลับมาหน้าวาร์ป
เฮียแอดคอร์อันตรายอ่ะ
มีหัวโดดนะ
เอ้ยทะลักแล้วทะลักแล้ว
ทะลักทะลักทะลักโอ้ยเหี้ย
อยู่อยู่อยู่เยอะหายหมดแล้วหายหมดแล้วเออ
มันอยู่มันอยู่ชั้นสามข้างบนเยอะ
ดันออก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 
สามข้างบน
ตายตายตายเอ้ยตายก็เฮียแล้ว
skill ดักหน้า warp ให้อยู่ skill ดักหน้า warp ให้อยู่
เยอะหน้าวาร์ปห้องหินหน้าวาร์ปห้องหินเยอะ
ดันออกมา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 
รอปักเผารอปักเผาเก็บปัก
พี่ดีระวังโดนลูกหลงนะพี่ดี
skill อยู่ในดงหายเยอะหายเยอะโอ้โห
เดินอยู่เดินอยู่
มันเล็กกลัว
อ้าว
โคล่ามึงเคาะมึงเช้าสามก็ได้โคล่ามึงเช้าสามแล้วก็ดึงหินพาเพื่อนเข้าไปพาเพื่อนเข้าไปพาเพื่อนเข้าไป
มึงมึงฟังกูนะเดี๋ยวมึงโดดซ้อนกูสายล่างแล้ว
กูเก็บกูเก็บนี่
กำลังเคลียร์พวกในหินออกไปให้อยู่นะ
ไปหมดเลย
ในในหิน พุ่งมาในหินได้ไหม
มันกดลงมาเยอะ
เข้าหินได้เข้าหินได้
ซ้ายจะหายซ้ายจะหายเยอะได้หินซ้ายจะหายเยอะถ่ายไปแล้ว
เอ้ยอยู่ที่หินแล้วอยู่ที่หินแล้วอยู่ที่หินแล้ว มาหน่อยมาหน่อย
เออโดนก่อน
แล้วกูตีหินฮึบ
กูกูทับอยู่ทับอยู่กูทับอยู่
สวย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 
เอาไปฆ่าคนต้องฆ่าคนนะต้องฆ่าคนนะต้องฆ่าคนนะ
ฆ่าก่อนฆ่าก่อน
เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ใส่กูไอ้สัส
ไอเบลโลอยู่ในโดมฆ่าเบลโล
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตัวนึงตัวนึง
หน่อย
ไอ้โลกีโลกีเยอะเป็นโลกีเยอะมันทำมันดึงซ้ายมันดึงซ้ายมันดึงซ้ายสเปรย์แล้วสเปรย์แล้วสเปรย์แล้วซ้ายซ้าย
เหี้ยสัตว์
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูโดนตายกูโดนตาย
ตีตีไปตีตีไป
กูโดนตายมาดันมาที่ดันมาดันมา
ยิงอยู่ยิงหินอยู่
ดันมาดันมาไม่ต้องยิงขนาดนั้นมายิงกันไปตีเยอะไปตีเยอะไปตีเยอะ
มันไหลเข้าหินเยอะนะ มันไหลเข้าหินเยอะ
เอาไปเอาไปเอาไปเอาเอาเอาไปฆ่าคนหน่อยเอาไปฆ่าคนหน่อย
เออตายเหรอ
เอาไป
ฆ่าหน่อยฆ่าฆ่าคนหน่อยกูฆ่าแทบโอ้ยเจ็บแม่แทบ
ต้องฆ่านะต้องฆ่านะ
เร็ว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 
โอ้เฮ้ยเราโดนเคลียร์เราโดนเคลียร์เราโดนเคลียร์
หินเยอะ
จะไม่แตกด้วยมันจะไม่แตกนะ
ยังตีอยู่ผมยังตีอยู่โอ้โหตายแล้วไอ้เหี้ย
เติมเติมเติม
เดินลงเดินล่างเดินขึ้นเดินบนไป
ฆ่ามันก่อนนะเว้ยฆ่ามันก่อนนะฆ่ามันก่อนนะ
กี่หน้าวับแล้วกี่หน้าวับ
โอ้โหเหี้ยโล
ฆ่ามันออกมาเยอะฆ่ามันออกมาเยอะ
เดียว
ไปอยู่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 หน้าวะไปอยู่หน้าวะไปอยู่
ฆ่ามันออกมาฆ่ามันออกมาฆ่ามันออกมาอีกฆ่ามันออกมา
ไปอยู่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 มันจะดันออก
โดโลกิโดโลกิโดโลกิ
จะดันออกไม่สน
แกแล้วแกแล้ว
ไปอยู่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 ออกมาแล้วออกมาให้แล้ว
ปิดธงให้อยู่ปิดปิดธงให้อยู่ปิดธงให้อยู่ปิดธงให้อยู่
แล้วออกมาให้แล้ว
พีมาช่วย
เฮ้ยมันตายเยอะมากนะมันตายเยอะมาก
เออมึงมึงมึงเติม
โอ้โห
เว้ยกูฆ่า
แอนหน้าวับแอนหน้าวับแอน
แอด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 ขุดที
มองนะมองแอนหน้าวับเลย
เฮ้ยมันดันดันดันมันดันมันดัน
ต้องเล่นแล้วมึงต้องเล่นแล้วมันดันออกมันดันออกมันต้องเล่นแล้ว
สวนได้ไหมสวนได้ไหม
ดันออกแล้วมันมันสวนแล้ว
โอมันหายหมดเลย
มันตายเยอะมากมันตายเยอะมากไปไปไปคอในหินได้ไปคอในหินได้
ดันเข้าดันเข้าดันเข้าเลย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 
ไอ้เหี้ยค่าสไนมันทีมงคลน่ะ
ไวโซจะหมดแล้วนะที่ที่ธงอ่ะ
ปั่นในมงคลอยู่ปั่นในมงคลอยู่ดิดมันทีดิดมันดิดมันทีมงคลน่ะ
โคล่าห้าเอ็ดแล้วนะโคล่า
ตอเหลือตัวเดียว
กูต่อยเซ
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ติดออโต้การ์ด
ห้องหินพังห้องหินพังเข้ามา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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
เข้ามาทีเข้ามาทียื้อให้อยู่
โอ้
ไว้ไว้ไว้
กูต่อยกูเดโวสกอร์ตาย
มาแล้ว
ได้ไหมโคล่า
มาแล้ว
เออ
มันตายตัวนึงสกอร์มันตายตัวนึง
ค่อยมาแถบหมดแล้วในหินน่ะกูเองไอ้สัตว์ระเบิดแถบหมดแล้ว
ไปเลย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 เดี๋ยวเก็บตัวเติมให้เก็บตัวเติมให้เพื่อนเราช่วยเก็บ
สกอร์มันตายหมดสกอร์ตายหมดสกอร์มันตายหมด
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเก็บตัวเติมให้
พอหิน
หินมากกูไม่ตายมันโกยหินกับกูเยอะ
อันแต่ตายอันแต่ตายอันแต่ตาย
โอ๊ยกูตาย
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
เอาไปแล้วไปแล้วเจอหินเจอหิน
ไอ้มงคลอยู่ขวา
ตีหินตีด้วย
ขวาข้ามมงคลหน่อยกูใส่เซ็ตถึกอยู่
ตาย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 มงคลตายมงคลตาย
ไอ้กูที
ตีตีหินมันจะแตกแล้วนี่
แอดไปที่หินแอดไปที่หินแอดไปที่หิน
เอ้ยระวังมันเอ็มเอในดงสวยสวยสวย
ได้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 